มาทุกคนมานี่เร็วๆนี่ ดอกกำลังตูมๆเลยค่ะนี่ นี่ นี่นี่นี่ดู นี่ค่ะ นี่เห็นไหม นี่ทางนี้อีกทางนี้อีกเห็นไหม นี่กำลังตูมๆเลยทุกคนดู ว้าว นี่อันนี้ดอกนี่ค่ะ เห็นไหมทุกคนนี่ ปาดมาเก็บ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  อุ้ยดอกแบบกำลังงามๆเลยพี่น้องเบิ้ง จุ่มเดียวจุ่มเดียวมันได้เป็นสิบดอกพอดี นี่ นี่ค่ะ ทุกคนดูดอกแบบ มันนี่ลืมเอามีดมาตัดขา นี่ค่ะ โอ้ ดู ดอกแบบนี่ ปาดพี่น้องดู โอ้ จุ่มเดียวนะนี่ จุ่มเดียวค่ะ ไปต่อ <laughs> ดอกงามเลยทุกคน ดูนี่ ดอก หนึ่งแต้มค่ะ โอ้ย นี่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  นี่นี่โอ้ โอ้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  ปาดดูพี่น้อง ว้าว นี่เห็นโอ้ยนี่ มีลูกแบบตูมด้วย นี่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  ว้าว ปาด นี่ดอก <laughs> มาทุกคนนี่ ดอกงามๆเลยค่ะ โอ้ สองดอกพี่น้องปาดดู ว้าวดูนี่ค่ะ งามๆเลยทุกคน ไป วันนี้ได้ได้หลายพันเด้อเห็ดผึ้งของเห็ดผึ้งหวาน นาทีนี้ เลือกบ่ได้พี่น้องเอาไปก่อน
ได้มาแล้วเราก็จะมาล้างทำความสะอาดด้วยค่ะพี่น้อง ผลงานของเรามื้อนี้จ้านี่จ้า ดอกงามๆพอได้แกงอยู่ค่ะพี่น้องดู
ค่ะได้แกงอยู่
ดอกตุมๆเลยค่ะ
ได้แกงอยู่
ค่ะ